สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพลน
ท่านประธานนะ
ครับท่านสมภาคครับ
ครับ
ผมเกือบจะลืมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่ง
นี่เรื่องนี้ด้วย
ท่านจะเกี่ยวข้องกับพระอยู่ด้วย
ครับ ให้ท่านก่อนนะ
ฮะ
ผมลืมไปท่านพูดให้ชัดว่าใครเป็นใครนะฮะ
ครับท่านย้ายกระทรวงไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมขอต่อท่านอีกนิดนึง
ท่านไปกระทรวงเกรด A ด้วย
ครับ
นะ
ในลักษณะเองด้วย
ให้เอากระทรวงเกรด C มาก่อน
ครับเดี๋ยวต่อจากท่านอีกนิดนึง
ค่ะก็ ตามนั้นเลยนะคะก็กราบเรียนท่านประธานค่ะแล้วก็ดิฉันค่ะอิงอุ้งแพรเมืองกาญจน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้ค่ะ ดิฉันจะไม่พูดก็คงจะไม่ได้เลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะโดยตรงค่ะกับเรื่องของวัฒนธรรมอันดีการที่เราจะรักษาพระดีๆเอาไว้ได้อะค่ะ หนึ่งในเรื่องสำคัญที่หลายๆท่านนะคะได้อภิปรายไปก็คือเรื่องของการแต่งกายนะคะของสุภาพสตรีเวลาที่เข้าวัดเข้าวาค่ะอย่างที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้พูดไปว่าจะมานุ่งสั้นใส่กระโปรงวับวับแวมแวมนะคะหรือว่าใส่เสื้อเว้าคอลึกเนี่ยต่างๆค่ะก็เป็นปัจจัยที่ทำให้พระสงฆ์เนี่ยอาจจะมีจิตใจที่ว้าวุ่นนะคะวุ่นวายได้บางทีเราไปทำบุญร่วมกันนะคะมองเข้าไปเราก็ยังรู้สึกว่า มีความ เสียวสันหลังแทนนะคะก็ในเรื่องนี้ค่ะดิฉันคิดว่าการที่พระต่างๆนะคะพระสงฆ์ทุกท่านนะคะก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนแต่อย่างใดนะคะก็เป็นพระที่มีเนื้อหนังมีชีวิตมีจิตใจ นะคะมีความรู้สึกเหมือนกันค่ะโดยที่อาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับ พระสมภาคนี้ก็ได้นะคะที่มีความรู้สึกที่ อ่อนไหวนะคะแล้วก็มีความรู้สึกที่หลากหลายมากพอสมควรการที่เราจะรับมือกับอารมณ์ของคนหลายๆคนนะคะมันก็อาจจะต้องมีการจัดการแล้วก็วางตัวเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นค่ะการที่พระท่านนะคะมาบวชนะคะเพื่อตัดกิเลสทั้งปวงค่ะ อย่าไปกระตุ้นกิเลสพระท่านเลยนะคะพระเนี่ยจะต้องมีการสงบสำรวมนะคะ แล้วก็ จริงๆสุดท้ายนี้ค่ะดิฉันก็ไม่ได้อยากที่จะโทษในฝั่งของทางฆราวาสหรือว่าทางสีกาเองซะทีเดียวนะคะว่า หลายๆข่าวนะตอนนี้ค่ะก็บอกว่า มีสุภาพสตรีนะคะผู้หญิงเนี่ยไปอ่อยพระสงฆ์นะคะทำให้พระสงฆ์เนี่ยเกิดปัญหาเกิดตัณหาเกิดกิเลสต่างๆเนาะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะมันต้อง มีการร่วมมือกันนะคะมีผลย่อมต้องมีเหตุค่ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะการที่จะ มี ปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้เนี่ยจะไปโทษแค่ฝั่งสีกาอย่างเดียวก็ไม่น่าจะถูกต้อง 100% นะคะก็ต้องพระอะค่ะมีการวางตัวร่วมด้วยนะคะแล้วก็จะต้อง วางตัวที่ดีค่ะแล้วก็มีการที่รู้ว่าจะต้องทำอะไรเวลาไหนนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะตบมือข้างเดียวไม่มีทางดังแน่นอนค่ะ
ครับขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรี ท่านวสุมีคิวอภิปรายป่ะครับ
ไม่ผมต้องต่อนี้ฮะเพราะว่าโดยหลักแล้วเพราะถ้ากระทรวงวัฒนธรรมจะไปคู่กับกระทรวงเกษตรครับ
ไม่มีนะ ต่อเนื่องกันนะครับ ท่านสมภาคจะเป็นผู้อภิปรายท่านสุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายครับผม
ครับ
เพราะว่า
ไม่มีใครมาต่อท้ายท่านแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับผม
ท่านระวัง
เริ่มต้นและก็รับจบในตัวเองครับผม
ครับท่านระวังท้ายท่านให้ดีนะ
ครับผม นะครับ ท่านประธานครับอย่าพูดให้ผมห่วงหน้าพะวงหลังเลยครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ในฐานะที่ย้ายมาจากกระทรวงวัฒนธรรมมานั่งเป็นเจ้ากระทรวงเกษตร ผมได้มีข้อคิดนิมิตแห่งความสุขในการดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา
มีนิมิตด้วย
ครับ กระทรวงเกษตรท่านประธานครับทราบไหมครับว่าต้นไม้ มีทั้งแก่น มีทั้งเปลือก แก่นของต้นไม้เนี่ยอยู่ได้เพราะมีท่อน้ำท่ออาหารไปบำรุงเลี้ยงใบ เลี้ยงต้น ที่สำคัญครับเปลือกของต้นไม้เนี่ย ก็สำคัญ ถ้าไม่มีเปลือกแก่นก็อยู่ไม่ได้ แก่นก็จะล้มหายตายจากไป
อยู่แต่แก่นไม่ได้ครับ
แก่นอยู่ไม่ได้ครับ แก่นต้นไม้มันอ่อน มันอ่อนไหวมันเคลื่อนไหวตลอดเวลา ด้วยพลังของรอบข้างสภาวะแวดล้อมต่างๆเปลือก
เปลือกมันจะมาสำคัญอะไรขนาดนั้น
ครับ เปลือกถ้าเปรียบเทียบ กับกิจกรรมทางพุทธศาสนา
คนเป็นโรคหัวใจมาประชุมไม่ได้
ผมกำลังจะสรุปว่าเปลือกที่ห่อหุ้มแก่นของพระพุทธศาสนาเนี่ย คือหมายถึงกิจกรรมทางพุทธศาสนา อาจจะหนาไปบ้าง แต่สุดท้ายเปลือกต่างๆเหล่านี้ ก็ทำให้พระพุทธศาสนาซึ่งเป็นแก่นที่แท้จริงดำรงอยู่ได้ พระทั้งหลายครับทุกอย่างที่เกิดขึ้น พระที่เรานับถือตัวบุคคลก็ตามทีแต่สิ่งสำคัญคนเหล่านี้เคยเป็นคนมาก่อน และเข้าไปในพุทธศาสนา ไปรักษาแก่นช่วยกันแต่เมื่อไหร่ถ้าเปลือกมันแน่นจนเกินไปแก่นมันจะลีบเล็กลงสำคัญครับท่านประธานครับขอให้รักษาแก่นไว้ให้ดีท้ายที่สุดพระที่ดีที่สุดก็คือ พระคุณคนครับ ที่ได้เข้าไปบวชในพุทธศาสนาแล้วนับถือว่าพระที่ดีที่สุดคือพระคุณคนที่ดูแลเรามาพ่อแม่ที่พาเรา ยึดถือทางธรรมที่ถูกต้องเราเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ตามวัฒนธรรมวันนี้ในฐานะเจ้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ถือว่าได้รักษาแก่นแท้ของพุทธศาสนาไว้ด้วยเปลือกที่มั่นคงและรักษาแก่นไว้อย่างยาวนานต่อไปขอให้ความสุขเหล่านี้เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาและทนุบำรุงดูแลรักษาแก่นในเปลือกต้นไม้แห่งนี้ให้ยืนยงต่อไป
ท่านชวลิตท่าน
ครับท่านประธานครับผมชวลิต จิตภักดีไม่มีอะไรเป็นข้อสงสัยเลยที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมตั้งแต่ประชุมสภานี้ร่วมกับมากับท่านหลายสิบปีดีดักเนี่ยนะครับเราเป็นสมาชิกสภากันมาเนี่ย ครั้งนี้ถือว่าท่านเป็นคนดีจริงๆ ท่านเป็นคนประเสริฐจริงๆนะฮะผมขออนุโมทนาในความคิดความอ่านและการอภิปรายของท่าน เพราะผมยังยืนยันว่าคนดีย่อมตายไว
ท่านพูดจบลงแบบนั้นก็ มีพระลุกขึ้น
เจริญพรโยม อาตมามหาโอเลี้ยง ทีตะวโรนโมพุทธายะโยม จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้โยมทุกคนทุกท่าน ให้รักษาศีลห้าไว้ให้ดีที่สุด แล้วตายไปไม่ตกนรกแน่นอน คนเราเกิดมามันไม่เที่ยงโยมชาติปีทุกขาความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปีทุกขาความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปีทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขาโทมนัสสุปยาสาปิทุกขาแม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ฉะนั้นปลงเถอะโยมให้รู้จักรักษาศีลให้รู้จักถือศีลไว้ให้มั่นตายไปไม่ตกนรกแน่นอนให้นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าสักกายทิฏฐิมีสามประโยชน์สังโยชน์สามให้นึกถือไว้ไม่ตกนรกแน่นอนโยม เขาบอกว่าคนเรานะ่ะถ้าเจ้าเกิดมามีอะไรมากับเจ้า จะมัวเมาโลภมากไปถึงไหน เมื่อเจ้าตายเจ้าได้อะไรไป เจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา ไม่มีอะไรติดตัวเป็นแน่นอนนอกจากบุญและบาปเท่านั้นฉะนั้นทำความดีไว้ตัดโลภะโทสะโมหะออกจากกายของเราจากใจของเราแล้วจะเจริญแน่นอนไปสวรรค์แน่นอนขอเจริญพรโยม
โอ้โห วันนี้เป็นวันนั้นเป็นมงคลมากนะครับ สภาของเราประชุม ด้วยความ สิริมงคลอย่างสูง ที่ท่านเจ้าคุณโอเลี้ยงได้ นะบิณฑบาตมาถึงที่นี่ นะ
มันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหน
เรา
มันอยู่ไหนหืมมันอยู่ไหน
อ้าว
มันอยู่ไหน
ครับ
หืม
เดี๋
มันอยู่ไหนเนี่ย
ยวครับท่าน
มันอยู่ไหน
มาหาใครอะ
มาหาผัว มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนฮะมันอยู่ไหน
ผัวเดี๋ยวครับ ผัว ทำอะไรครับ เป็นผู้ชายแบบไหนครับ
หัวโล้น
หัวโล้น เดี๋ยวไม่ใช่มึง
อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอนะ
หัวโล้นแล้วเป็นไงอีกครับ
หัวโล้น
ผู้ชาย
ผู้ชาย คนในเครื่องแบบ
คนในเครื่องแบบ
ใช่คนในเครื่องแบบเลยใครเห็น
ตำรวจหรือทหาร
อย่าให้โดนนะ
ตำรวจหรือทหาร
พระ
พระ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
อุ้ย
มากลับมา
มาทำไมมาทำไมมาทำไม บอกอย่ามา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 เฮ้ย
จริงๆเลยเผลอไม่ได้เผลอไม่ได้เลยชอบหลอกคนอื่นเขาเป็นพระ
บอกว่าจะมาตอนนี้จะมาตอนนี้
ไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงลูกไป บอกกี่ครั้งแล้วฮะ มา
อ้าวท่านสมาชิกครับ สรุปนะพระก็คือคนที่ตั้งใจตัดกิเลสถ้าตัดกิเลสไม่ได้ก็สึกออกมาเป็นคนนะครับปิดประชุมครับ
ด้วยความปรารถนาดีพุทธัง สรณัง
เอาแค่พุทธัง
กัจฉามิ
เอาแค่พุทธังพอแล้ว
ธัมมัง สรณัง กัจฉา มิ สังฆัง สรณัง กัจฉา ม
ท่านประธานครับ
ิ
โอ้กว่าจะถึ
ท่านประธานครับ
งสังฆัง
สภาทอล์ค